โอเคทุกท่าน สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วย ช่อง Galaxy Channel คลิปนี้เราจะมาเล่นเกม Squid Game เกม Roblox ในแมป Squid Game นั่นเอง จะเป็นยังไงนั้นก็ หรือ Squid Game ซีซั่น 2 ใครดูซีรีส์จบแล้วก็มาบอกเลยนะครับ ผมน่ะเหรอดูไปสี่ตอนเองอะ <laughs> ก็เราไปดูกัน แต่ผมก็พอจะรู้ว่าต้องเล่นยังไง งั้น มา จะเริ่มภายใน 40 นาที นิ่งไว้นะ ฉันเป็นหัวร้อน นิ่งไว้ ฉันเคยเล่นเกมนี้มาก่อน <laughs> ไป Let's go เกมแรกของเราจะเป็นเกมอะไรทุกคน ไปดูกัน นี่นะ อะไรกัน โอ้โห ว้าว ว้าว มา ทุกคนเข้ามา เข้ามา เข้ามา Come on รีบลงมาเร็ว รีบลงมา สีแดง สีเขียว A E I O U นั่นเอง ว้าว
Green light. Red light. Green light. Red light.
เฮ้ย ไม่ทัน
Red light. Green light. Red light. Green light. Red light. Green light. Red light. Green light.
Red light. Green light. Red light.
เย้ ไป เกมที่สองปิดไฟ อ๋อฮ่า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  นะ มา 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 มาดิวะ มา มา มาดิ มา แตก แตกหนึ่ง แตกสอง อ้าว อ้าว ชุบเหรอ ชุบเหรอ มาดิ มาดิ แตกหนึ่งครับ สวยๆ ใคร ใคร ใครครับ ฟาด ฟาด ฟาดให้หมด ฟาด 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 มา มา เฮ้ย ตายแล้ว กำลังชุบตัวเอง เย่ รอด เฮ้ย เหลือ 23 คน เย็ดแค่ อะไร หกขาเหรอ โห โคตรยากเลยด่านนี้ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะ คืออะไร ซูกิซูกิเต เวลาเข้าร่วมกลุ่ม
พี่อยู่ไหนเนี่ย
พี่อยู่ด่านสาม
เนี่ย
หกขา
อยู่ด่านหนึ่ง
พี่อยู่หกขาแล้ว เพลงแล้ว เอาแล้วทุกคน ตายแน่ๆ ด่านเดียวหกขาเนี่ย ยากมาก เนี่ยเก็บเหรียญก่อนนะ ภาษาโปรตุเกสอะ ได้ไหม ทำได้ไหม ทำได้ไหม ตายยกทีมนะทุกคน คนไทยสามัคคี ใช่ เออ เหลือเวลาอีก 1 นาที เอ้ย เร็ว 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 เวลา 40 นาทีแล้วนะเพื่อน เพื่อนสู้ๆ เพื่อน โอ้โห โอ้โห พวกนั้นชนะแล้วล่ะ ชัวร์ อ้าว อ้าว ด่าน 4 แล้ว ด่าน 4 แล้ว ด่าน 4 แล้ว 27 เฮ้ย เพื่อน เพื่อน แพ้ชัวร์ โอ้ หกขายากมากนะ บอกไว้ก่อน อ้าว เฮ้ย ตายเลยเหรอ อ้าว เฮ้ย เช็ดแล้วทุกคน ไป คิดก่อน ไป เฮ้ย เสียว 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 เฮ้ย ทีมนั้นเก่งเกิน เก่งเกินไปเปล่า ด่าน 2 อ่ะ อ้าว เหลือสี่คน เร็วเพื่อน เพื่อน เร็วๆ สามแล้วเหรอ สี่ โอ้ อีก 50 ว่ะ เร็ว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 เพื่อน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 มันเหลืออีกแค่9 นาทีแล้วนะเพื่อนฉันไม่อยากตายเพื่อน12 10 9 8 7ไม่นะทุกคนเราแพ้ไม่
เย่ชนะ
โอเคกลับมาอีกรอบหนึ่งขอแก้เมื่อกี้แพ้ยับเลยคนเอาจริงๆแพ้เลยอะ
อ้าวพี่ออก
ไม่ได้ออกพี่แพ้พี่ตายพี่ก็ยังอยู่ในแมปอะพี่
ไม่เห็นพี่
ก็พี่เพิ่งเข้าล็อบบี้มาใหม่อีกรอบไง
อ่ะ
พี่อยู่ในกลุ่มคนที่กำลังเตรียมพร้อมไปนะเองมายังเนี่ย
ยัง
อยู่ด่านไหนน่ะ
อยู่ด่านหนึ่งไปอยู่ด่านสอง
พี่ต้องเริ่มต้นใหม่เหลือเวลาอีก30 นาที28 27 26 25 24 21 20 19 8เร็ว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 พี่โดดอยู่
มีเข้ามาแล้วไอ้นี่
นี่ตรงบันไดอะ
ที่เจอเจอนี่
เห็นไหมเนี่ย
นี่
ใช่
นี่
ไป let's go
นี่นี่
อ่าฮะพาร์ทนี้เรามาเล่นกันน้องมันเอง
ตายแล้วเหรอ
ยังเกมเพิ่งเริ่มอะแก
ไม่หมายถึงป่าตายแล้วเหรออ๋อยังไม่ตายใช่ไหมอยู่เฉยไม่ได้ตายอืม
อ่ะโอ้เหลือเวลา9 8เร็ว
วิ่ง วิ่ง
เร็ว
ไม่ทัน ไม่ทันก็ไม่เป็นไร
A I O U
เกมเอ
กินไร
โอยู ซีดี
ออกมาแล้ว เออ หยุด
นิ่งไว้
ง่าย
นิ่งไว้ ตาย
เอาตายแล้ว
ไม่ตาย แต่พี่ จบไปแล้วนะ
ยัง พี่ยังไม่ตาย เวฟชนะครับผม
ไม่เห็นชื่อพี่เลย
ก็พี่ชนะแล้ว
นั่นไงเจอแล้ว นี่เจอแล้วเนี่ย ชื่อว่า AJW
เอเจเว้ย ด่านที่สองเก็บไฟแก้วเช่นเคยถนัดครับ ไม่ต้องบอกผม
ตายหรือตายไปเกิดไม่ได้
ตายได้ตายเลยนะ มา ไม่ไงอ้าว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 ไม่ นี่ไง
ไม่ได้
มาลุมลุมโฟคิงโฟคิง วิน วินทุกคนวิน วินเร็ว 3 2 1 โอ้เหลือ41คนเย็ดเช่ โอ้ ด่าน6ขา
เที่ยวใช้มือได้ยัง
ทำไมเลือดน้อยน้อยวะกูเนี่ย
เป็นชื่อพี่เลย
ก็พี่มา ด่านนี้แล้วเฮ้เฮ้เฮ้ อ๋อตรงนั้นมันเยอะว่ะ เฮ้ยไปตรงนู้นได้ไหม เอาเฮ้ย ทำไมด่านเดิมอ่ะ เฮ้ยอยู่ตรงที่เดิมและที่ตายด้วยยอมรับอ่ะ ไม่มัน ฉันเสียด่านแรกแล้วเสีย ด่านแรกมันง่ายอันแรกอะง่ายนะอัน ชอบแบบใหญ่ๆ
ไม่สวย
ด่านสี่
ไม่นะไม่ทันนะ ไฟสีไฟเขียวไฟแดง
โอ้ my god สู้ๆเพื่อนสู้ๆเพื่อน นายต้องทำให้ได้ ทีมนายต้องทำให้ได้เพื่อน ทีมนั้นจะชนะแล้วนะ ทีมนั้นชนะแล้วอ่ะ ฝ่ายนั้นชนะแล้วอ่ะ เร็วเพื่อน ได้โปรดเพื่อนเหลือเวลา 2 1 ตาย ลาก่อน อ๋อ เทให้ฉันอีกแล้ว <laughs> ตาย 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 ไม่ก็ทุกคน ไม่นะ เราจะไม่ตาย เราต้องรอด ใช่ไหมพวกเรา นั่น นายพร้อมไหมเจ้าเหมียว หน้ากากแมว โอ้ฉันด่าน 5 4แน่เลยทุกคน ไวมาก ไวเหลือเกิน ดูซิของฉันจะเป็นอะไร โอ้สี่เจ้าเหมียวเร็วๆฉันจะได้เล่นอันสี่แล้วสักทีชนะผ่าน yes เย้ ในที่สุดเราก็ผ่านแล้วทุกคน ต้องเปิดเลี้ยว GG easy โอ้โห ตายสถานเดียว ซุกิซุกิเตสุดุกุดุดุกุเตดาวูดีดีดีดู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 
ก็เต้นไปด้วย
ก็กัดกันเดี๋ยวมันจะสี่คนเหรอ
อยาก
ยัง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 ไม่ทันเออไปไปไป let's go let's go let's go เอ้าเฮ้ยชนะเฮ้ย อ้าว ดีมาก ไป เตรียมพร้อมนะทุกคนเตรียมพร้อมรันได้เลย ทางไหนทางไหนทางไหน ไม่นะเขาตายต่อหน้าเราเลย ไม่ ฮะ เหลือ19 What ฮะ เหลือไม่กี่คนแล้วหนึ่ง สี่ห้าห้าหกหกคนกว่า ถ้ารอดด่านนี้ไปได้นะทุกคน จะดีมากเลย ไป ตาย โอ้ โอ้ ฮะ อ๋อตกใจ จะ2,000แล้ว เหรียญมีอยู่2,000กว่า มีอยู่1,900ทุกคน ไปเตรียมพร้อม กระโดดกระโดดกระโดดดึงๆเลย เดี๋ยวตามมา อะ เราต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น นิ่งไว้ฉันเคยเล่นมาก่อน เฮ้ย นายอะ For you to the morning ไปจ้า สุดยอด Yo What เฮ้ย เฮ้ย ตาย เฮ้ย เอา What เหลือ3คน ฮะ ด้าน5หมวดหมู่ห้องน้ำ ห้องน้ำคืออะไร เขาให้ทำอะไร เป็นคำหยาบหน่อยนะครับทุกคน โอ๊ย โอ้ซ้ำอีก ซ้ำอีก ยังแอบอยู่ ไม่ออกไม่ออกจนกว่าจะเหลือ รอดชีวิต ฮ่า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  เฮ้ยผ่านด่าน 6โอ้ my god ด่านนี้แหละ What โอเค จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ ลาไปก่อน